สวัสดีครับ นี่คือ insight News แฟนๆคิดถึงนางเอกดังหอบข้าวของบินกลับไทย หลังใช้ชีวิตอยู่เกาหลี สี่ เดือน ไปเรียนและทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีเป็นเวลาหลายเดือนเลยสำหรับนักแสดงสาวกรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล และล่าสุดกรีนได้แพ็คกระเป๋าเตรียมโบกมือลาเกาหลีกลับเมืองไทยแล้ว โดยโพสต์นี้เธอได้เขียนแคปชั่นว่า bye bye เกาหลี Hello Thailand และดูเหมือนว่าจะมีหนุ่มหล่อขับรถมาส่งที่สนามบินด้วย ซึ่งเดาว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ถ่ายรูปคู่กรีนที่แม่น้ำฮันครั้งก่อนที่เป็นประเด็น หนุ่มคนนี้เป็นเจ้าของเพจ ไอ จี อันยองโคเรียนั่นเอง และขอให้กรีนเดินทางกลับอย่างปลอดภัย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ